รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคม วันที่รายการระเบียงบุญจะมานำทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ สดับรับฟังธรรมบรรยายจากหนึ่งพระอาจารย์ ตามด้วยแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล หลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยันทวนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาส โตปาปะคะโห ทุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหทุสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหทุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตลอดปีนี้เรายังคงมีการพาทุกท่านไปทัศนศึกษาไปไหว้พระณสถานที่ต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่และวันนี้ค่ะจะพาไปยังจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยเราไปกันเลยนะคะไปท่องบุญกับคุณปรางรัตน์ ไปท่องบุญเดือนละครั้งกันนะคะเพราะมันจะช่วยให้เราเบาสมอง ได้ไหว้พระหลากหลายวัดผ่านคัดกรองเปิดมุมมองให้ปัญญาพาทุกไกลณบัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ วันนี้ปรางรัตน์จะขอพาทุกท่านมายังจังหวัดเชียงรายกันอีกครั้งค่ะมาเยือนวัดร่องเสือเต้นที่ตั้งอยู่ชุมชนเสือเต้นตำบลริมกกอำเภอเมืองเป็นวัดที่มีความสวยงามแปลกตาจากฝีมือการรังสรรค์ของนายพุทธากาบแก้วศิลปินท้องถิ่นซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระวิหารกันนะคะ ภายในวิหารของวัดแห่งนี้ ว้าว สวยจังค่ะ เรามาสักการะพระประธานของวิหารแห่งนี้กันก่อนนะคะ สาธุ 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 ทุกอย่างในวิหารแห่งนี้ถูกออกแบบอย่างวิจิตรจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกำแพง ฝ้า เพดาน ใช้เฉดสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทอง ลวดลายพริ้วไหว แม้แต่เสาก็ยังนำดอกไม้มาประดับเลยค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ด้านหลังของวิหารค่ะ โอ้ มีเจดีย์ด้วย งดงามดีนะคะ เรามาสักการะพระศิวลีกัน สาธุ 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 และนี่ก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรค่ะ มีลานบุญหลากหลายด้วย เราเดินทางต่อกันเลยนะคะ โดยนั่งรถไปอีก1 ชั่วโมง ไปยังอำเภอเชียงของ เพื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรของวัด ปรางรัตน์ได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสด้วยค่ะ ขอเชิญทุกท่านร่วมสักการะพระประธานของวัดศพสมกันนะคะ สาธุ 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 เสร็จจากวัดศพสม เราก็เดินทางต่อไปยังวัดหลวงค่ะ วัดนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า วัดชัยสถาน เราเข้าไปสักการะพระประธานภายในอุโบสถกันนะคะ สาธุ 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 และบรรยากาศภายในอุโบสถก็งดงามดีค่ะเป็นภาพพระพุทธประวัติทั้งหมดเลย
เราเข้าไปสักการะกันนะคะ
หลังจากสักการะพระสังกัจจายแล้วเราก็มาสักการะพระเจดีย์และเดินชมบริเวณโดยรอบของวัดกันอีกสักนิดนะคะ วัดหลวงสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1255 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2300 มีต้นโพต้นใหญ่ภายในวัดด้วยค่ะ ทิศตะวันออกของวัดก็ติดกับแม่น้ำโขงจึงทำให้มองเห็นทัศนียภาพแม่น้ำและเมืองลาวได้อย่างชัดเจนเลย ไหว้พระสามวัดแล้วเรามาชมความงดงามของอำเภอเชียงของกันอีกหน่อยนะคะอำเภอเชียงของมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบสลับกับเทือกเขามีพื้นที่ด้านตะวันออกบางส่วนติดกับแม่น้ำโขงซึ่งฝั่งตรงข้ามคือเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วประเทศลาวค่ะ และเราก็ขับรถกลับมายังอำเภอเมืองค่ะมาแวะชมมหาวิทยาลัยท้องถิ่นของจังหวัดกันหน่อยนั่นก็คือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั่นเองที่นี่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2541 เพื่อระลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ เราขับรถผ่านสะพานพญามังรายเพื่อแวะชมหอนาฬิกาที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดไปแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพามาไหว้พระสามวัดมาชมวิวทิวทัศน์จังหวัดเชียงรายในครั้งนี้จะสร้างความเปรมปรีให้กับคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับ เครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ได้สวดมนต์ไหว้พระได้เปิดหูเปิดตากันไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลามาปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมรับฟังธรรมะกันแล้วล่ะค่ะว่าด้วยเรื่อง ชีวิตดีปีใหม่โดยท่านมหาอ้ายธีรปัญโยแห่งวัดนาคปรกกรุงเทพไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิตธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัยธรรมะคือนาวาใหญ่ สู่พระนิพพานณบัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
สวัสดีปีใหม่ ทำอย่างไรจะทำให้ชีวิตตั้งแต่ เริ่มต้น ของวันปีใหม่เป็นชีวิตที่ดีดีดี ท่ามกลางจนถึงที่สุดเพราะทุกคนเกิดมาก็ปรารถนาหาความสุขไม่ชอบความทุกข์เพราะความทุกข์ทำให้ทุรนทุรายทำให้ฟุ้งซ่าน จึงไม่อยากเจอความทุกข์ จึงอยากเจอสิ่งที่ดีดีดี ในเบื้องต้นก็ขอให้เรารู้จัก คิดดี คิดดีไปก่อนเพราะคิดดีเชิงบวกเป็น positive thinking เนี่ยทำให้เราเนี่ยมองอะไรมันก็ดีไปหมด ถ้าคิดดีไม่ได้ก็บอกว่าให้พูดดี พอพูดดีเนี่ยมันเป็นปิยมิตร เป็น น้ำหอม เป็นยาเสน่ห์ ทำให้คนได้ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจ นะที่เคยไปพูด ไปทักคำไทยเจอหน้ากันครั้งแรกอย่าไปทักว่าอ้วนๆนะอย่าไปทักว่าผอมนะทำไม หน้าเหี่ยวแห้งจังแล้วก็ เปลี่ยนคำพูดใหม่ที่เป็นพลังบวกให้กับคนที่รับฟังเนี่ย นะคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี ตั้งใจว่าปีนี้เรามีเป้าหมายที่จะทำความดีนะอย่างไร อย่างไรดีต่อตนเองก่อนนะ ดีต่อตนเองปีนี้นี่น้ำหนักมันเยอะจะทำอย่างลดลงได้ ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ดีต่อเพื่อนๆทั้งหลาย ให้ดีอยู่แล้วก็ให้ดีต่อไป งั้นใน ช่วงระยะ ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยมีหลักธรรมะข้อหนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเป็นธรรมะที่บ่มเพาะอุปนิสัยหรือเป็นธรรมะที่เป็น ที่พึ่งพิงของชาวพุทธ หรือผู้ที่นำธรรมะข้อนี้ไปปฏิบัติแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดความอบอุ่น มีความเจริญรุ่งเรืองทำให้มีความสุข ทำให้มีความหวังกับชีวิต พุทธเจ้าตรัสไว้เป็น4ข้อก็คือ ของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วจึงเสพ ของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วอดกั้น ของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วเว้นเสีย ของอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วบรรเทาเสีย พุทธเจ้าตรัสว่า ให้เราได้คิดก่อนว่า อะไรคือที่ควรพิจารณา ที่ควรเว้น ที่ควรบรรเทาที่ควรเสพ ในที่นี้ ไอ้ข้อแรกที่พุทธเจ้าบอกว่าของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้ว พิจารณา ของอย่างหนึ่งเห็นแล้วนะให้พิจารณา ก็คือปัจจัยสี่ บ้านที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าหน้าผม แม้กระทั่ง สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะ เทคโนโลยีที่อยู่ใกล้กายเรามากสุดคือเครื่องมือถือนี่แหละ พุทธเจ้าบอกว่า ให้พิจารณาแล้วจึงเสพหมายความว่าให้รู้ว่าอะไรคือคุณค่าแท้ อะไรคือคุณค่าเทียม และอะไรคือข่าวปลอม และอะไรคือข่าว ที่เราเสพแล้วมันไม่ประเทืองปัญญา นะก็ให้เราเนี่ยพิจารณาแล้วก็ เห็นสาระให้ได้อันที่สอง ของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วอดกั้น ก็คืออารมณ์ ที่เป็นอนิถารมณ์คือที่ไม่ถูกใจไม่ชอบใจ เข้ามากระทบ นินทาว่าร้าย ฟังแล้วมันไม่สบายใจฟังแล้วมันขัดหูมันขัดใจเนี่ย พุทธเจ้าบอกให้อดกั้น อดกั้นยังไงก็คือถือขันติ มองที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของ เราไม่ใช่เรื่องของเขา แต่ถ้ามองเราไปมองว่ามันเรื่องของเขามันเรื่องของเราก็จะเกิดตัวกูขึ้นมาตัวเขาขึ้นมา เกิดตัวกูตัวเขาขึ้นมามันก็กลายเป็นปัญหาคือการเพิ่มอีโก้เพิ่มอัตตากับตัวเอง อันถ้าเราได้ยินได้อะไรก็ตามไม่ถูกใจนะให้อดกั้นเสีย อดกั้น อดกั้นอดกั้นที่ความรู้สึกของเรานะไม่พูดออกไป ไม่ไหลไปตามเขา อันที่สามของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้ว เว้นเสีย อย่างพระพุทธเจ้าตั้งให้เว้นเสียนะเว้นอะไร เว้นคนพาลเว้นอบายมุข เว้น สัตว์ร้าย เว้นสถานที่เป็นอโคจร ในที่นี้ก็เว้นเรื่อง สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากสุดคือยาเสพติด เหล้ายา หรือการพนันทั้งที่ ออนไลน์ onsite ทั้งหลายเนี่ย นะมันอาจจะสนุกในเบื้องต้น แต่ว่ามันชีพหายในที่สุด อย่าไปสนุกกับมันมาก ปีใหม่แล้วมาแล้วก็ตั้งตัวใหม่อย่าเข้าไปยุ่ง ตามพระเจ้าคือเว้นเสียอันสุดท้าย ของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วบรรเทาเสีย ให้บรรเทาเสียก็คือให้บรรเทา ความโลภความโกรธความหลง บรรเทาพฤติกรรมที่มันไม่ดีนะให้ค่อยให้มันหมดไปตั้งแต่วันที่1จนถึง วันที่31ธันวาคมของปีใหม่ นั่นเป็นธรรมะที่พระเจ้าทรงฝากว่าอปัสเสนธรรมคือธรรมะเป็นที่พึ่งสำหรับพุทธบริษัททั้งหลาย ในช่วงวันปีใหม่จนถึงจะวันสิ้นสุดฝากไว้ก็คือของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้ว พึงเสพของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วอดกั้นของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วเว้นเสียของอย่างหนึ่งพิจารณาแล้วบรรเทาเสีย ถ้าใครประพฤติปฏิบัติได้คนนั้นก็จะเจอความสุข พบกัลยาณมิตรที่แท้จริง ก็ท้ายที่สุดก็ขออำนวยพร ให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับฟังธรรมะ ที่ได้โปรยปลาย จงเป็นธรรมะที่สถิตอยู่ในจิตในใจของท่านนำไปประพฤติปฏิบัติ อยู่ที่ใดก็ขอให้ มีความสุขสวัสดีไปที่ใดก็ขอให้ พบสิ่งที่เป็นโชคเป็นชัยและปรารถนาสิ่งหนึ่งที่ใดเป็นทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จกันทุกคนทุกท่าน เทอญ
หวังว่าสารธรรมในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะคะและปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้าโดยจะขอลาแล้วค่ะด้วยภารกิจที่ควรทำเป็นประจำ ทำบุญทุกคราอย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล